ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ค่อยเจอนักเขียนการ์ตูนคนอื่นเท่าไหร่ แต่เท่าที่ฟังมาเรียนมาผมว่ามันเป็นอาชีพที่ ออกจะ มันไม่ค่อยพอจะเลี้ยงชีพอะถ้าพูดไปแล้วถ้าประกอบอาชีพอย่างเดียวนะครับในการเขียนการ์ตูนเนี่ยมันเป็นงานที่เหนื่อยมากและตอนนี้ยิ่งเหนื่อยมากเข้าไปอีกเพราะว่าหนังสือเนี่ย คนไม่ค่อยอ่านกันแล้ว ก็จะยิ่งทำให้ นักเขียนการ์ตูนเนี่ยหนักมาก ใช่ไหมครับแล้วก็ ในเมื่อพื้นฐานของเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเนี่ยการพัฒนาฝีมือก็ดี การที่จะนั่งประณีตในการเขียนก็ดี มันก็จะต้องมีน้อยเป็นธรรมดาเพราะว่า ค่าตอบแทนมันต่ำมาก ใช่ไหมครับแล้วก็ นักเขียนการ์ตูนก็เยอะขึ้น กว่าสมัยก่อน ยกเว้นนักเขียนการ์ตูนการเมืองนะครับที่มันก็ก็คงมีอยู่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็น่าเป็นห่วงมากและน่าเห็นใจมากครับเพราะว่าได้เงินน้อยไปอ่ะ ค่าตอบแทนมันถูกไปสำหรับนักเขียนการ์ตูนไม่เหมือนประเทศอื่นเขานะหมายถึงประเทศที่เจริญเจริญหน่อยซึ่งเขามีวิธีการค่าตอบแทนมันสูงเขาสามารถอยู่ได้ก็น่าเห็นใจครับ